สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดวันเสาร์เราจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลของวันศุกร์วันที่ยี่สิบห้าจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบห้าแนวทางของเราถือว่าปังอยู่นะจ๊ะสำหรับรอบเช้ารอบบ่ายก็หุ้นเนาะจ้ะหุ้นหางเสียงหุ้นนี่เคอีอ่ะยินดีกับคนติดตามเนาะจ๊ะสำหรับสายหุ้นจ้ะสำหรับฮานอยจ้าเด่นสองตัวสามกับสี่วิ่งลูด พ้นจ้าน้อยเฉพาะกิจ น้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษ พลาดไปเนาะจ้าผลก็ตามนี้เลยเนาะจ้ะสองน้อยนี่เฮาพลาดไปจ้าสำหรับน้อยปกติจะบนออก แปดสี่สาม สี่สามจับคู่เข้าไปที่สามสี่ น้อยปกติจ้ะเด่นสามวิ่งรูดสามมาเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้าบน สองตัวล่างปกติสี่แปดสี่แปดจับคู่เข้ากันไปตรงๆมาตัวเน้นเต็มเต็มสุดปังปกติเด้งบนล่างจ้า สำหรับ วี ไอ พี จ้าบน ศูนย์ห้าสี่ ห้าสี่จับคู่เข้าไปที่สี่ห้าจ้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้าสำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเราถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวจ้าน้อยปกติกับเด็กล่างด้วยเนาะอ่ะหลายเด้งกันเลยทีเดียวจ้าสองตัวล่าง วี ไอ พี สี่แปดโอ้โหสี่แปดตัวเดิมเด้งตัวเดิมมาตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงสำหรับสี่แปด วี ไอ พี กับปังจะเด้งบนล่างจะเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้า สำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปแต้มเดียวเนาะจ้าโอ้โหจับคู่บบ่โดนเนาะจ้า ปกติแปดสี่สามแอดจอจับ สามสี่เก้าเก้ากับแปดพลาดไปแต้มเดียวเนาะจ้าโอ้โหน่าเสียดายจ้าเด่นสามวิ่งรูดสามเด่นสี่วิ่งรูดสี่มีเนาะจ้าจับ สี่สามแปดสามตัวโต๊ดสี่ แล้วก็สามสี่แปดก็ได้สามตัวโต๊ดอยู่เนาะจ้าแต่ว่าจับพลาดไปเนาะ ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ถือว่า ปังๆกันเลยทีเดียวเราจะรอบปกติกับรอบ วี พี เด้งบนล่างจ้าตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยของวันที่ยี่สิบหกจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากถ้าเป็นไปได้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้นอกจากแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้ะ หากเขาตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเด้อจ้าพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ห้ากับเก้า ห้า เก้า เด่นห้าวิ่งรูดหาจับคู่หาหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สำหรับสุดกันจะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สามตัวจ้าห้าห้าศูนย์ เก้าห้าแปด ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสาม สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่ห้าเก้าสามกับ เก้าห้าแปดสูตรการเน้นอยู่ที่ศูนย์สอง เก้าสองเก้าสาม ห้าแปดกับห้าศูนย์จ้า อ่านี่คือฮานอยของวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี่เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าหรือว่ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงเฮงปังปังลำลำรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า